เขาเจ้าข่าว เขาเจ้าโพสต์ลงเฟซบุ๊กนะ เจ้าของเฟซบุ๊กนะ หยังชื่อว่าหยังวะ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก มาร์คอิหยัง ซักเกอร์เบิร์ก ซักเกอร์เบิร์ก ลาวก็ยังบ่เฒ่าเด้ล่ะ อายุประมาณ 30 40 นี่ เจ้าของเฟซบุ๊ก อินสตาแกรม ลาวรวยอันดับ 4 ของโลก ป๊าด อันดับ 4 ของโลก ลาวเศรษฐีอันดับ 4 ของโลก ที่เฮาที่จ่ายเงินเฟซบุ๊กนะ รวยอันดับ 4 ของโลก ข้อยเห็นลาวนี่ โอ้ แท้ๆ ลาวหน้าตาเป็นจั่งซี้ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก หัวยังหยองซะล่ะ อายุประมาณ 40 นี่แหละ 30 40 40 กว่า ยังบ่ฮอด 50 ยังวัยรุ่นอยู่ ป๊าด รวยแท้วะ เจ้าของเฟซบุ๊ก ของเฟซบุ๊กกับอินสตาแกรม สองอย่าง รวยอันดับ 4 ของโลกเลยล่ะ โอ้ แม่นน้อยๆ เด้อ อันดับ 4 ของโลก รวยมหาศาล คันเฮาลงคลิปเรีลคลิปสั้นจั่งซี้ ลงคลิป คันเฮาผ่านรายได้จั่งซี้ ก็ผู้นี้นะจ่ายเงิน ก็โอนมาทางธนาคารเลย มาแต่ต่างประเทศ ต่างประเทศ อเมริกานะ โอนมาเข้าบัญชีเฮาเลย บัญชีโดยตรงเลยนะ เขาเจ้าโอนมาแต่สหรัฐนะ มันเป็นเงินดอลลาร์ US 100 US นี่ก็เป็นบาทไทยจักบาท 30 กว่าบาท คูณไปแหม 1 3 1 เป็น 3 3,000 กัน 1 US เท่ากับ 30 บาทไทย 3,000 แล้วล่ะ เขาเจ้าก็โอนมา 100 US เข้าเงิน เข้าบัญชีเฮา ธนาคารเฮานะ 3,000 นี่แหละ เฮาก็ได้เงิน 3,000 ก็บ่แพงเนาะ 3,000 US มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก เงินดอลลาร์สหรัฐ ตอนนั้นมันขึ้นเป็น 35 36 เลย มันลง 34 35 แต่อันนี้ 31 32 เงินดอลลาร์มันลงหลายเลยว่ะ สมัยตะกี้ยัง 40 100 เวียดกัน 4,000 ได้เลย 4,000 นะ อันนี้มันลดลงหลาย 30 นึงเว้ย ลดลงครึ่งหนึ่งเลย